ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID SHMQ0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ
อุดอัดปัดปิดด้วยนะโมพุทธยะ อุดอัดปัดปิดด้วยนะโมพุทธยะปัดปิดด้วยนะโม อุดอัดปัดปิดด้วยนะโมพุทธยะ อุดอัดปัดปิดด้วยนะโมพุทธยะ
เปิดตำนานพระคาถานะโมพุทธายะไสยเวทที่ขุนพันใช้กำลาบเสือ สำหรับพระคาถาที่ขุนพันใช้นั่นก็คือ พระคาถานะโมพุทธายะ หนึ่งในคาถาเด็ดที่ขุนพันธรักษ์ราชเดชใช้ในการปราบเสือและขุนโจร ข่มขวัญศัตรูให้แพ้ราบคาบโดยมีอานุภาพครอบจักรวาลเป็นเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์แขวขาดคงกระพันชาตรีกำลังใจที่ดีไม่เกรงกลัวต่อพยันอันตรายใดๆโอมสิทธิการ นะโมพุทธายะพระครูอาจารย์เธอจึงให้กูมาสอนจิตมนุษย์ชายหญิง ให้กลัวกรูเหมือนเนื้อกลัวเสือเมื่องูกลัวครุฑ เหมือนเขียดกลัวงูให้ลาบเหมือนเขียดให้เหยียดเหมือนกบสิงโหวยะอิทธิเมจิตตังพายันติสูมากลัวกูเหมือนพระยาราชสีห์ เมื่อแผลงฤทธิ์ แผดร้องก้องพรไพรสัตว์มนุษย์สัตว์ใดๆแพ้แก่กูทุกคนพยัคโควิยะอิทธิเมจิตตังพายันติ มารบนอบยอมส่งอาวุธมาให้กูทั้งสิ้นยะมังมา กลัวกูเหมือนใจจะขาดตาย โอมสิทธิสวหะสวโหม ทั้งนี้ยังได้มีการนำพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ มาสร้างเป็นยัน พระเจ้าห้าพระองค์อีกด้วยครับ อีกด้วยโดยลงอักขระด้วยนะโมพุทธายะใช้ได้ครอบจักรวาลซึ่งปรากฏทั้งผ้ายันและวัตถุมงคลต่างๆสำหรับความหมายของนะโมพุทธายะมีดังนี้ครับนะหมายถึงพระกุกุสันโธ ใช้เขียนแทนธาตุน้ำหรืออาโปธาตุมีกำลังเท่ากับ 12 ใช้ในการปลุกเสกให้เกิดพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม โมหมายถึงพระโกนาคม ใช้เขียนแทนธาตุดินหรือปฐวีธาตุมีกำลังเท่ากับ 21 ใช้ในการปลุกเสกให้เกิดพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรี พุทธหมายถึงพระกัสสปะใช้เขียนแทนธาตุไฟหรือเตโชธาตุมีกำลังเท่ากับ 6 ใช้ในการขับไล่สิ่งอัปมงคลหรือสะเดาะเคราะห์ ทาหมายถึง พระสมณโคดมพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ใช้เขียนแทนธาตุลมหรือวาโยธาตุมีกำลังเท่ากับ 7 ใช้ด้านการล่องหนกำบังตน ยะหมายถึงพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าองค์ถัดไป หลังพ.ศ. 5000 ใช้เขียนแทนอากาศธาตุมีกำลังเท่ากับ 10 เมื่อรวมกำลังธาตุทั้ง 5 ก็จะเป็นคุณพระเจ้า 51 อย่างไรก็ดี การสวดคาถาพระเจ้าห้าพระองค์เพียงสั้นๆว่านะโมพุทธายะทุกๆวันวันละหลายๆรอบแน่นอนว่าเหตุอันใดที่เป็นอันตราย ทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นคุณไสยมนต์ดำต่างๆจะไม่เข้ามากล้ำกลายแม้สิ่งไม่ดีที่แฝงอยู่ในกายก็จะออกไปอย่างน่าอัศจรรย์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้นโปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ